สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้นะคะจะพาพี่ๆมารู้จักค่ะน้องหมาที่เขาจะเพิ่งตั้งท้องนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ น้องท้องได้เดือนกว่าแล้วนะคะ น้องชื่อเต้าอี้ค่ะ คุณแม่นะคะได้ทำการผสมน้องไปแล้วนะคะ1เดือนกว่าแล้วค่ะ ท้องน้องเพิ่งจะเริ่มออกนะคะ เพราะว่าน้องเป็นท้องแรกนะคะ คุณแม่นะคะยังไม่แยกน้องออกจากเพื่อนๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็ยังอยู่กับเพื่อนๆอยู่นะคะ เพราะไม่อยากให้น้องเหงานะคะ และส่วนมากน้องก็จะมาอยู่ที่นอนเองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมาคุยนะคะ อยู่ที่นอนของเขาผ้าห่มวางให้เขาแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ คุณแม่จะแยกน้องในเมื่อเวลาน้องใกล้ๆคลอดนะถึงจะแยกน้องออกนะคะ แต่ต้องดูด้วยนะคะ เพื่อนที่น้องอยู่ด้วยเขาจะไม่ก้าวร้าวนะคะ เขาก็จะเล่นด้วยกันปกติเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ไม่เล่นแรงก็สามารถอยู่ด้วยกันได้นะคะ น้องเต้าอี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อาการที่น้องก็คือท้องสังเกตง่ายๆเลยนะคะ นมของน้องก็จะตั้งเต้าขึ้นมานะคะ เป็นสีชมพูนะคะ ขนาดท้องจะใหญ่ขึ้นหลังจากที่ผสมได้1เดือนนะคะ แต่ก็จะดูยากนิดนึงนะคะสำหรับหมาสาวนะคะเนี่ยค่ะน้องเริ่มออกแล้วนะคะ วันนี้น้องได้38วันแล้วนะคะ คุณแม่รอให้ครบ45วันนะคะ ถึงจะพาน้องไปเอ็กซเรย์นะคะ ดูว่าน้องมีกี่ตัว แล้วก็อัลตราซาวด์ดูค่ะว่าเด็กๆแข็งแรงแค่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะปฏิกิริยาน้องนะคะ ก็จะทำอะไรที่ช้าลงนะคะ นอนบ่อยมากๆ นอนเยอะค่ะ ก็จะเดินเริ่มอุ้ยอ้ายแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินวนไปวนมาสุดท้ายก็จะกลับมาที่นอนของเขา เหมือนสัญชาตญาณค่ะ เขาจะเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าเนี่ยค่ะที่นอนของเขาที่ที่เขาจะต้องคลอดน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่คุณแม่เลือกที่จะพาน้องไปผ่านะคะ แต่มันเป็นความสัญชาตญาณของความเป็นแม่ของเขาค่ะ ที่เขาจะต้องเข้ามาในที่นอนแบบนี้นะคะ การใช้ชีวิตของน้องก็คือกินเยอะขึ้นนะคะ นอนเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เดินช้าลงนะคะ เป็นเรื่องปกติของน้องหมาท้องนะคะ เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ยังให้เพื่อนน้องอยู่ด้วยกันนะคะ ยังไม่แยกออกนะคะ ยังไม่อยากให้น้องเหงาค่ะ จะแยกก็ต่อเมื่อเวลาน้องใกล้คลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะนอนด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนรักของเขาเลยนะคะ น้องๆนิสัยดีค่ะ นิสัยเงียบก็จะโอเคค่ะ ก็จะเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นอนเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ท้องน้องเริ่มออกแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยหัวนมน้องก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ น้องท้องแน่นอนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นอนซะส่วนใหญ่เลยค่ะ คุณแม่บำรุงนะคะ ก็จะมีเนื้อตับนมไข่นะคะ แล้วก็อาหารของสูตรลูกสุนัขนะคะ จะให้น้องหมาที่เขาท้องนะคะ กินนะคะ เพิ่มโปรตีนทุกอย่างนะคะ สารอาหารเพื่อที่ให้เพียงพอสำหรับตัวเล็กนะคะ ในการผสมพันธุ์นะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยนะคะ คุณแม่เลือกวันที่9นะคะ เป็นวันที่น้องควรที่จะตกไข่นะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็พาน้องไปตรวจโปรเจสเตอโรนค่ะ โปรเจสเตอโรนก็คือตรวจวันตกไข่นะคะ พร้อมผสมพันธุ์ค่ะ คุณแม่ก็จะใช้วิธีกะเอาแล้วไปตรวจมันก็ใช่เลยนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่ไม่อยากไปเสียเงินนะคะ สามารถกะได้เองได้นะคะ วันที่8ถึงที่9ค่ะ ผสมครั้งแรกนะคะ แล้วก็เว้น1วันค่ะ และอีกวันหนึ่งค่ะ ผสมให้น้องครั้งที่2ค่ะ แล้วก็เว้น1วันค่ะ และที่นี่จะผสม3ครั้งนะคะ ก็เป็นอีก3ครั้งค่ะ ก็คือ วันเว้นวันนะคะเต้าอี้ผสมไป 3 ครั้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากไปตรวจโปรเจสเตอโรนก็สามารถนับวันแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นส่วนมากนะคะ ไม่ได้ฟันธงนะคะ ว่าจะต้องเป๊ะๆเพราะว่าสุนัขแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ แต่นี่คือคร่าวๆค่ะ บวกกับเราพาน้องไปตรวจโปรเจสเตอโรนด้วยนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ได้ความแม่นยำสูงค่ะ แค่นั้นเอง น้องหมานะคะจะท้อง 60-62 วันโดยประมาณนะคะ พอถึงเวลานะคะเราก็พาน้องไปผ่าคลอดค่ะ ทางเราเลือกที่จะผ่าคลอดนะคะ เพราะว่า save ทั้งคุณแม่ save ทั้งน้องนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องมากังวลค่ะ เพราะเฟรนช์บลูด็อกเขาจะมีกระโหลกที่ใหญ่นะคะ คลอดยากนะคะ มีความเสี่ยงสูงนะคะ ถ้าให้น้องคลอดธรรมชาติค่ะ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องหมาเฟรนช์บลูด็อกโดยตรงเลยนะคะ EP นี้เต้าอี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย